ชาดกคือเรื่องราวหรือชีวประวัติในอดีตชาติของพระพุทธเจ้า สมัยที่พระองค์เป็นพระโพธิสัตว์บำเพ็ญบารมีอยู่ ว่าทรงเคยเกิดเป็นมนุษย์บ้างเป็นสัตว์บ้าง พระองค์ทรงนำมาเล่าและสอนพระสงฆ์ในโอกาสต่างๆ ชาดกเป็นเรื่องเล่าคล้ายนิทาน บางครั้งจึงเรียกว่านิทานชาดก เป็นการสอนอย่างเล่านิทาน เหมาะกับผู้ฟังทุกระดับ ชาดกว่าด้วย มนต์เสื่อมเพราะลบหลู่ครูอาจารย์ อรรถกถา อัมพชาดก ครั้งพุทธกาลเมื่อพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหาร วันหนึ่ง พระองค์ได้นำเอาเรื่องของพระเทวทัตมาตรัสพระธรรมเทศนา ดังนี้ เรื่องราวเกิดจากที่พระเทวทัตได้บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนา เพราะต้องการเอาชนะพระพุทธเจ้า ซึ่งความอยากเอาชนะนี้สืบเนื่องมาจากการผูกอาฆาตอย่างรุนแรงกันมาแต่กาลก่อน เมื่อบวชเข้ามาในศาสนาของพระพุทธเจ้าแล้ว พระเทวทัตก็พยายามตั้งตนเสมอพระศาสดา พยายามจะบัญญัติพระธรรมวินัยขึ้นมาใหม่ ลบหลู่พระพุทธเจ้าว่าไม่ใช่พระอุปัชฌาย์ สั่งสอนศิษย์ให้ประพฤติตนผิดวัตรปฏิบัติของพระสงฆ์ เช่นการไม่ออกไปบิณฑบาต ทั้งยังสร้างความแตกแยกในหมู่สงฆ์ ที่ร้ายแรงที่สุดคือการลอบปลงพระชนม์พระศาสดาหลายครั้งหลายครา เมื่อพระเทวทัตประพฤติตนเช่นนี้ โลกิยะฌานที่มีอยู่ก็เสื่อมลง วิบากของกรรมที่ได้กระทำลงไปก็เริ่มสนอง ครั้นสำนึกผิดจะเข้าไปขอขมาพระพุทธเจ้าที่พระวิหารเชตวัน ก็ถูกอเวจีมหานรกสูบลงไป หลังเกิดเหตุการณ์แผ่นดินสูบพระเทวทัต เหล่าพระภิกษุทั้งหลายจึงนำมาสนทนากันในโรงธรรมสภา เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จมาได้ทรงสดับถ้อยคำเหล่านั้น พระองค์ได้ตรัสว่าไม่ใช่แต่ในบัดนี้เท่านั้น แม้ในกาลก่อน พระเทวทัตก็ได้ลบหลู่ผู้เป็นอาจารย์จนถึงแก่ความพินาศมาแล้วเหมือนกัน แล้วพระองค์จึงทรงนำเอาเรื่องในอดีตมาตรัสเล่า ดังนี้ ในอดีตกาล ครั้งพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติณกรุงพาราณสี ในช่วงเวลาหนึ่งเกิดโรคระบาดขึ้นในพระนคร ปุโรหิตของพระเจ้าพรหมทัตและครอบครัวก็ถึงแก่กาละในครั้งนี้ด้วย ยกเว้นบุตรชายคนหนึ่งของปุโรหิต ซึ่งต่อมาภายหลังได้ไปเรียนไตรเพทและศิลปะต่างๆ ที่สำนักอาจารย์ทิสาปาโมกแห่งเมืองตักกศิลา เมื่อเรียนจบแล้วก็ลาอาจารย์เดินทางมุ่งหน้าไปยังเมืองชายแดนอันห่างไกล และได้ไปอาศัยทำมาหาเลี้ยงชีพอยู่หมู่บ้านจันทานแห่งหนึ่ง จนได้แต่งงานกับหญิงงามชนชั้นจันทาน บุตรชายของปุโรหิตผู้นี้เป็นบัณฑิตที่มีความเฉลียวฉลาด รู้มนต์ที่จะทำให้มะม่วงออกผลนอกฤดูกาลได้ โดยในแต่ละวันตอนเช้าตรู่ เขาจะคว้าหาบออกจากบ้าน มุ่งหน้าเข้าป่า ไปยืนอยู่ห่างจากต้นมะม่วง7 ก้าว ร่ายมนต์ แล้วสาดต้นมะม่วงด้วยน้ำถุงหนึ่งในมือ ใบแก่ของมะม่วงก็จะร่วงหล่นลงมาจากต้น แตกใบอ่อน ออกดอกแล้วร่วงลง ผลมะม่วงก็มีขึ้นทันที โดยครู่เดียวเท่านั้น มะม่วงก็สุก มีรสหวาน หอม ดุจมะม่วงทิพย์ เขาเก็บมะม่วงจนเต็มหาบกลับบ้าน นำไปขาย ได้ทรัพย์ก็นำมาเลี้ยงครอบครัว การที่บัณฑิตหนุ่มมีมะม่วงโอชารสไปขายนอกฤดู ได้ตกอยู่ในความสงสัยของพราหมณ์หนุ่มผู้หนึ่งที่เป็นลูกค้าซื้อมะม่วงของเขาอยู่ตลอด พราหมณ์ได้ตั้งข้อสังเกตว่าพ่อค้ามะม่วงนี้ต้องมีมนต์อะไรสักอย่างแน่ๆ จึงพยายามสืบจนรู้ที่อยู่ เมื่อรู้ก็ทำทีไปที่บ้านตอนพ่อค้ามะม่วงไม่อยู่ พูดจากับภรรยาของเขาอย่างดีทำตัวให้น่าไว้ใจ ขอยืนรอจนกว่าพ่อค้ามะม่วงจะกลับมา เมื่อบัณฑิตหนุ่มพ่อค้ามะม่วง หาบมะม่วงเข้าบ้านมา พราหมณ์ก็รีบกุลีกุจอไปรับหาบ ทำประหนึ่งว่าตนเป็นลูกศิษย์ ซึ่งบัณฑิตหนุ่มนี้ก็รู้ทัน ได้บอกกับภรรยาของตนว่า พราหมณ์ผู้นี้มาเพื่อต้องการเรียนมนต์เสกมะม่วง แต่เราจะไม่สอนให้ เพราะมนต์นี้จะดำรงอยู่ในผู้ที่เป็นสัตบุรุษเท่านั้น ฝ่ายพราหมณ์หนุ่มก็รู้อยู่แล้วว่าพ่อค้ามะม่วงไม่มีทางจะสอนให้ง่ายๆ เขาจึงเริ่มทำการผูกไมตรีกับภรรยาของพ่อค้ามะม่วง คอยมาช่วยทำงานบ้านให้ในระหว่างที่นางกำลังตั้งครรภ์ ทั้งหาฟืน ซ้อมข้าว ตักน้ำ จนภรรยาของบัณฑิตหนุ่มใจอ่อน ได้บอกกับสามีของตนบ่อยๆว่า พราหมณ์หนุ่มผู้นี้เป็นคนดี เป็นสัตบุรุษ ควรสอนวิชาเสกมะม่วงให้แก่เขา แต่พ่อค้าบัณฑิตก็ยังไม่สอนให้ง่ายๆ จนพราหมณ์นั้นต้องมาอยู่คอยปรนนิบัติรับใช้ที่บ้าน คืนหนึ่ง เมื่อภรรยาของบัณฑิตหนุ่มเจ็บท้องใกล้คลอด พราหมณ์ได้สวดบริกรรมให้ในเวลาที่นางคลอด นางจึงอ้อนวอนสามีเพื่อให้สอนมนต์เสกมะม่วงแก่พราหมณ์ บัณฑิตหนุ่มจึงตัดสินใจสอนมนต์แก่พราหมณ์ โดยได้กล่าวกับเขาว่า มนต์นี้หาค่าไม่ได้ ลาภสักการะอันใหญ่หลวงจะมีแก่เจ้าเพราะอาศัยมนต์นี้ ในเวลาที่มีคนมาถามว่าใครเป็นอาจารย์ของเจ้า เจ้าจงพูดความจริงว่าเจ้าเรียนมนต์จากอาจารย์จันทาน หากเจ้าโกหก มนต์นี้ก็จะเสื่อมไป พราหมณ์หนุ่มรับคำว่าตนจะไม่ข่มไม่ลบหลู่อาจารย์ หากมีใครมาถามก็จะตอบว่าอาจารย์จันทานเป็นผู้สอน และเมื่อเขาได้เรียนจบแล้วก็ลาอาจารย์เดินทางไปสู่เมืองพาราณสี ซึ่งระหว่างทาง พราหมณ์หนุ่มก็ได้ใช้มนต์ที่เล่าเรียนมาเสกมะม่วงขายไปตลอดทางจนเข้าสู่พระนคร วันหนึ่งมีคนเฝ้าประตูอุทยานมาซื้อมะม่วงของพราหมณ์แล้วติดใจในรสชาติ จึงนำไปถวายพระราชา ซึ่งพระราชาก็ทรงโปรดปรานเป็นอันมาก มีรับสั่งให้ซื้อมะม่วงจากพราหมณ์มาถวายทุกวัน และเมื่อได้ถวายทุกวันก็เกิดความคุ้นเคยกัน เมื่อได้เข้าเฝ้าบ่อยๆ พระราชาก็ได้ตรัสถามพราหมณ์หนุ่มว่ามะม่วงที่นำมาถวายนั้นปลูกเองหรือมีใครให้มา พราหมณ์กราบทูลว่าเกิดจากมนต์วิเศษที่มีอยู่ พระราชาจึงขอให้เขาแสดงมนต์ให้ดูในวันรุ่งขึ้นที่พระราชอุทยาน ซึ่งเมื่อพราหมณ์หนุ่มได้แสดงมนต์ให้ทอดพระเนตรจนเป็นที่พอพระราชหฤทัยแล้ว พระราชาก็ได้พระราชทานทรัพย์เป็นอันมากแก่เขา และตรัสถามถึงอาจารย์ผู้สอนมนต์ เมื่อจะกราบทูลตอบ พราหมณ์ก็เกิดรู้สึกละอาย ที่จะตอบว่าอาจารย์ของตนนั้นอยู่ในชนชั้นจัณฑาล ทั้งยังนึกประมาทว่ามนต์เสกมะม่วงนี้ ตนก็ได้ใช้จนคล่องแคล่วไปแล้ว จะลืมจะเสื่อมไปเป็นไปไม่ได้ จึงทูลตอบพระราชาไปว่า ข้าพระพุทธเจ้าเรียนในสำนักของอาจารย์ทิศาปาโมกข์ในเมืองตักกศิลาพระเจ้าข้า สิ้นคำพูดของพราหมณ์ มนต์วิเศษที่ได้เรียนมานั้นก็เสื่อมทันที เพราะเขาได้ลบหลู่อาจารย์ผู้สอนด้วยการบอกว่าไม่ใช่อาจารย์ พอวันรุ่งขึ้นเมื่อพระราชามีรับสั่งกับพราหมณ์ว่า เราอยากกินมะม่วง แล้วเสด็จนำไปที่พระราชอุทยาน พราหมณ์ก็รีบตามเสด็จเข้าไป แล้วแสดงมนต์เหมือนอย่างเคย แต่ปรากฏว่าวันนี้มนต์ไม่ได้แสดงผลใดๆ ใบมะม่วงแก่ๆที่เคยร่วงลงมาแล้วผลิเป็นยอดอ่อน เป็นดอก เป็นผล ก็นิ่งสงบ ไม่ว่าพราหมณ์จะซัดน้ำกี่ถุงก็ตาม พราหมณ์ตกใจจนหน้าซีด แต่ก็รีบเก็บอาการ เอาตัวรอดด้วยการโกหกว่า เป็นเพราะยังไม่ได้ฤกษ์ยามที่เหมาะสม แต่พระราชาไม่เชื่อ เพราะวันก่อนที่แสดงมนต์เสกมะม่วง ไม่เห็นพราหมณ์จะดูฤกษ์ยามอะไร ก็มีมะม่วงพรั่งพรูออกมาเต็มต้น พราหมณ์เมื่อเห็นว่าจวนตัวแล้ว จึงสารภาพความจริงว่ามนต์ของตนนั้นเสื่อมไปแล้ว เพราะได้ลบหลู่อาจารย์ที่เป็นชนชั้นจัณฑาล ด้วยความอับอาย เกรงว่าคนอื่นจะติเตียนว่าตนมีอาจารย์ต่ำสัก พระราชาทรงได้สดับคำนั้นแล้วก็ทรงกริ้ว แล้วก็ได้ติเตียนพราหมณ์หนุ่มว่า เจ้าเป็นผู้ไม่เห็นค่าของรัตนะที่มี บุคคลที่ต้องการผลจากไม้ใดเมื่อได้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นต้นละหุ่ง ต้นสะเดา ต้นทองหลาง ต้นไม้นั้นย่อมมีค่าที่สุด บุคคลเมื่อได้รู้ธรรมจากผู้ใด ไม่ว่าจะเป็นกษัตริย์ แพศย์ ศูทร หรือจัณฑาล ผู้นั้นย่อมมีค่าสูงสุด แล้วพระราชาก็สั่งให้พวกราชบุรุษเฆี่ยนพราหมณ์หนุ่มผู้เย่อหยิ่ง ก่อนขับไล่ออกไปจากพระนครพาราณสี พราหมณ์หนุ่มพาร่างกายอันบอบช้ำ เดินทางกลับไปหาพ่อค้าบัณฑิตผู้เป็นอาจารย์อีกครั้งที่เมืองชายแดน ซึ่งบัณฑิตผู้เป็นอาจารย์เมื่อเห็นพราหมณ์หนุ่มเดินเข้าบริเวณบ้านมา ก็รู้ทันทีว่าเกิดอะไรขึ้น เขาจึงเรียกภรรยามาบอกว่า นางผู้เจริญ เชิญดูสิ เจ้าคนนี้มนต์เสื่อมแล้วเพราะชั่วช้าจึงกลับมา พราหมณ์หนุ่มเมื่อขึ้นเรือนมาแล้วก็ร้องห่มร้องไห้ สารภาพว่าตนนั้นได้พลาดไปแล้ว เพราะไม่มีปัญญาไม่รู้คุณวิเศษของอาจารย์ ขอร้องให้อาจารย์สอนมนต์วิเศษใหม่อีกครั้ง ลำดับนั้น บัณฑิตหนุ่มผู้เป็นอาจารย์ได้กล่าวว่า ดูก่อนพ่อ เจ้าพูดอะไร ธรรมดาว่าคนตาบอด เมื่อมีผู้ให้สัญญาณแล้วย่อมหลบ ย่อมหลีก หลุมบ่อหรืออันตรายได้ เราก็เตือนเจ้าแต่แรกแล้ว เราได้ให้มนต์แก่เจ้าโดยธรรม ฝ่ายเจ้าก็เรียนมนต์โดยธรรม หากว่าเจ้าประพฤติตนอยู่ในธรรม มนต์นั้นก็จะไม่ละทิ้งผู้ตั้งอยู่ในธรรม เจ้าผู้ไม่มีปัญญา กล่าวคำเท็จ ทำมนต์อันมีค่าเสมอด้วยชีวิตที่ได้มาโดยยากให้เสื่อมเสียแล้ว เราจะไม่สอนมนต์แก่เจ้าผู้เป็นคนพาล หลงงมงาย อกตัญญู พูดเท็จ ไม่มีความสำรวม ไปเสียเถิด เราไม่พอใจเจ้า เมื่อพราหมณ์หนุ่มถูกอาจารย์ไล่อย่างนี้ ก็หมดอาลัยตายอยากในชีวิต เดินออกจากบ้านอาจารย์ มุ่งหน้าเข้าสู่ป่าไปอย่างเลื่อนลอย ในที่สุดก็ถูกภัยจากป่าทำให้สิ้นชีวิตอย่างน่าอนาถ ครั้นจบพระธรรมเทศนานี้แล้วพระพุทธเจ้าตรัสว่า พราหมณ์อกตัญญูในครั้งนั้นได้มาเป็นพระเทวทัต พระราชาได้มาเป็นพระอานนท์ ส่วนอาจารย์คนจัณฑาลคือเราตถาคต